แม่มดน้อยผจญภัย ตอนที่ 12 วิกฤตของหมู่บ้าน เกิดจากจุดเริ่มต้นแห่งหายนะ ช่วงที่ 2 จากความเดิมตอนที่แล้ว แม่มดแห่งความมืดไม่รอช้า เธอร่ายเวทอีกครั้ง วงเวทที่ใหญ่กว่าเดิมปรากฏขึ้นกลางอากาศ พลังแห่งความมืดก่อตัวเป็นงูยักษ์สีดำที่เลื้อยออกจากวงเวท งูยักษ์ส่งเสียงขู่คำราม ก่อนพุ่งเข้าใส่คุณยาย คุณยายตวัดไม้กายสิทธิ์อีกครั้ง ละอองดาวส่องสว่าง รวมตัวกันเป็นหอกแสงขนาดใหญ่ เธอปล่อยหอกแสงพุ่งเข้าไปปะทะกับงูยักษ์ งูยักษ์แตกกระจาย เป็นเงาความมืดที่หายไปในอากาศ แม่มดแห่งความมืดพูดเย้ยฮึมีพลังเพียงแค่นี้เองหรือ อลิส ข้าว่าน่าจะถึงเวลา ที่แกควรยอมแพ้ได้แล้ว คุณยายหายใจลึก ก่อนรวบรวมพลังเวทมนต์อีกครั้ง เธอร่ายเวทมนต์แห่งแสงที่ทรงพลังที่สุด ละอองแสงสีทองลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า และก่อตัวเป็นดวงดาวจำนวนมาก ดาวเหล่านั้นเปล่งแสงเจิดจ้า ก่อนจะพุ่งลงมาจากฟ้าเป็นสายฝนแห่งแสง สายฝนแห่งแสงปะทะกับเงามืดรอบตัวแม่มดแห่งความมืด แต่แม่มดแห่งความมืด เรียกม่านความมืดขึ้นมาป้องกัน ม่านนั้นดูดกลืนแสงบางส่วน แต่บางดวงกลับพุ่งทะลุผ่าน จนทำให้แม่มดแห่งความมืดต้องหลบเลี่ยง เป็นจังหวะที่ดุเดือดที่สุด เมื่อทั้งสองต่างไม่มีใครยอมใคร แม่มดแห่งความมืดและคุณยาย ต่างร่ายเวทพร้อมกัน แม่มดแห่งความมืดร่ายวงเวทสีดำขนาดยักษ์ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า พลังเงามืดทะลักออกมาราวกับน้ำท่วม เงาเหล่านั้นก่อตัวเป็นมือยักษ์หลายข้าง ที่พุ่งตรงเข้าไปหาคุณยาย คุณยายยกไม้กายสิทธิ์ขึ้น ละอองแสงรอบตัวก่อตัวเป็นเกราะรูปดวงดาว ที่หมุนรอบตัวเธอ เกราะเหล่านั้นป้องกันการโจมตีจากมือเงาได้สำเร็จ เสียงระเบิดจากการปะทะของพลังทั้งสองดังกึกก้อง เสียงสายลมและแรงสั่นสะเทือน จากพลังเวททำให้ทุกสิ่งรอบตัวโยกคลอน แม่มดแห่งความมืดยิ้มเยาะเย้ย เมื่อเห็นคุณยายเริ่มเหนื่อยล้า เธอพูดด้วยน้ำเสียงเจ้าเล่ห์ แค่การป้องกันง่ายๆ แกก็แทบไม่ไหวแล้วหรือ อลิส ข้าคิดว่าแกจะมีอะไรน่าประทับใจกว่านี้ คุณยายหอบหายใจ พลังเวทของเธอเริ่มลดลง แต่เธอยังคงยืนหยัด เดีย เจ้าอาจจะมีพลังมากกว่า แต่ข้าจะไม่ยอมแพ้ ข้าต้องปกป้องหมู่บ้านนี้ให้ได้ ในขณะที่คุณยายโฟกัสกับการป้องกัน แม่มดแห่งความมืดก็ได้ร่ายเวทลับ ที่เธอเตรียมไว้ตั้งแต่ต้น วงเวทที่มองไม่เห็นปรากฏขึ้นในเงามืดบนท้องฟ้าเถาวัลย์แห่งความมืดจำนวนมหาศาลก่อตัว และพุ่งเข้าจู่โจมคุณยายทุกทิศทาง คุณยายพยายามร่ายเวทละอองดาวเพื่อรับมือ แต่จำนวนเถาวัลย์มากเกินไป และพลังของเธอก็เริ่มอ่อนแรง เธอถูกเถาวัลย์แห่งความมืดพันธนาการ จนไม่สามารถขยับได้ เสียงหัวเราะของแม่มดแห่งความมืด ดังขึ้นอีกครั้ง แกอ่อนแอเกินไปแล้ว อลิส คราวนี้ข้าจะเป็นฝ่ายชนะ คุณยายดิ้นรนสุดกำลัง แต่เธอไม่สามารถหลุดพ้นจากเถาวัลย์เหล่านั้นได้เลย วิญญาณแห่งพายุที่พยายามเข้าช่วยคุณยาย แต่ก็ถูกแม่มดแห่งความมืดตวัดไม้กายสิทธิ์เพียงครั้งเดียว วิญญาณแห่งพายุก็ถูกทำลายจนแตกกระจาย โง่จริง เป็นแค่ภูตชั้นต่ำ กลับมากล้าต่อต้านข้างั้นหรือ ในตอนนั้นเอง แม่มดแห่งความมืดร่ายเวทขนาดใหญ่ ลูกไฟจำนวนมากหลายร้อยดวง พุ่งลงมาที่หมู่บ้านราวกับห่าฝน ทำให้เกิดไฟไหม้ทั่วหมู่บ้าน แม่มดแห่งความมืดพาร่างของคุณยายหายไปในพริบตา ปล่อยทิ้งหมู่บ้านไว้ในสภาพถูกเพลิงเผาไหม้ไปทั่วทุกแห่ง โปรดติดตามชมตอนต่อไปได้ต่อในตอนหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ